เมี่ยงข่ามาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ปาด
เอามาพี่พิมพ์ไก่มู
อืม
ปาดตอนประเด็ก
<laughs> อันนี้ปลาแดกผู้ใดว่าจะเอามาฉีก
เออมาละเพียงเขาประเด็ก
รู้จูใจค่ะแกว่า
อืม
อืมมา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 
นี่ละจังบ่นี่
ปาดเมี่ยงข่าไหม
โอ้ย สมคือคนมันมีแขวเนาะยำแห้งอ้าปากกว้างไว้
หายังมึงวะ คือรังยังมึงใส่
กินข้าวขาวน้ำเตะ
อืม
เอามาได้แม่ยายบอง
โอ้
มันจะหอนท้อง
ตอนปลาแดกไหม
นี่ใส่บักหลาย
มาใหญ่ไหมเอาเลย
คุณยายดาไปเก็บอยุ่งใบบักงมอยู่ใส่
มีเออมีผักอีเลิศมีใบบักมี่
โอ้นี่ล่ะจำได้ยายง่ายง่ายกลัวมาโอ้ยอยากกินตำเมียงกับเขาวเด้วสั่น
เขาห่ออันเมี่ยงไว้เจ้าไอ้แกะ
เออ เขามาฮอดเด่นใช้ตัว
แบ่งกันแบ่งกันแบ่งน้อง
เมียงส้มเมียงหวานเจ้าอู้
ป่างไข่
เอาที่ไหนยาย
อืม
เด่นใช้นี่ล่ะก็จำได้อยู่
แต่มันยังอยู่หน้าบ้านเลย
แบ่งน้องด้วยลูก
อืมครับ
ใบสั่งกู
แซ่บบ่ แซ่บคักติ
อืม
เอาก็ได้ไป
อืม
คิดแล้วคิดอีก
อืม
กินสั่งคู
อืม อืม
อร่อย
ได้แตก
ไหนมันอร่อยไหมชิมดูดิ
อืม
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 เอาเห็นไหม
กับเขาวกิน
ใส่ใบอีเลิศนี่สิคักอยู่
กินแล้วแม่กินกับปลากระป๋อง
อืม
กินเดียวกัน
อืม
อย่าไม่ห่อนท้อง
ตรงนี้เห็นเหรอพ่อแม่นี่เงียนไข
เอาแต่ก็มีใส่กระเทียมใส่หยังอีกบ่
พริกแห้ง
ใส่กระเทียม ใบบักฮุงก็กระห่อห่อใบบักฮุงอืมต้นบักกัว
แมงบะโก
อืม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 
กินแตะกล้วยไปแล้ว นี่ก็ห่อได้
มาครับมาครับมา
เอาสิมากินกล้วยเลยนะ
อะอะ
เขาสอนอะไร
เข้าไปเข้าไปเข้าไปไอ้ฟองเข้าไปอีกออกยากอืมว้ายสมครับสมแก้ว
ไปดำน้าซอยยังมือในเด้อ
ไม่ได้ละ
ยังว่าเขาคือว่าไปขาดให้ว่าเพื่อหัดนะมืออื่นเขาอยู่โลกา
อะเข้าไปเข้าไปเข้าไป
มื่อนี้เพิ่นถือ
ไปบังย่อมเตะ
น้าโลกาแพ่แว่แพ่แว่ไป
อืม อ่ะไปบักยม
นั่นแหละมันเสียบแบบนี้
ยายดอกมาไปนั่น
มันเอาไปถึงไหม
เอา
ได้เท่านี้
แต่ยังว่าเห็นว่าโลกวันพุธได้ล่ะ
ตัวเตี้ยเนาะกองแล้วกองอีก
พลาดไว้ก่อน พลาดมือวันพุธเลยมือวันมหาดำ
มันอันมองมันตำมันแก่
พอแล้วนั่น
เปื่อยเนาะมันอ่อนเนาะ
มันมีงานหนึ่งมัน
ขาดไปให้นึงแล้ว
คันเขาคาดแต่ดำเพราะมันมันแล้วโพดมันดำบ่ดี
ไปขึ้นหนึ่ง
ก็บอกเพิ่นไปขาดก่อนอยู่แต่ว่าเพิ่นเข้าไปขาดนะยายกลอยู่
เอาไว้ขึ้นหนึ่ง
อย่างตัว
รถผู้ใด
บ่คาดคาดหน้าไม่ไว้ขึ้นหนึ่งดำดี
รถตลอด
จำบ่ออกต้นเขา
อืม
อันน่าใบบักมี่มีบักมั่ม
ว่าให้เบะว่าให้มาจากสองสามมือหุ่นได้ยาย
บ่มี
แต่
คือมีบักมั่มบ่มีเนาะ
นะนั่นเป็นคันเดี๋ยวแต่เราค้าเฮ็ดนาเขากลอยู่
เอามือนี่กับวันอังคารเลยดิยาย
เขาเฮ็ดนาแต่กลอยู่ยายกลอยู่
อืม อืม
เขาบ่ว่าง แต่ว่าเขามาขาดไว้ให้ให้นึงแล้วให้ยาวน่ะนะ
เป็นอย่างสองคนน่ะ เว่ากัน
อืม
อืมอืม
คุยกัน
อืม
เมื่อนี้ไปน้ำจุ
กินบ่ได้
น้องกินบ่ได้
น้องกินบ่ได้
ไปกัน ไปกัน
อืม
แล้วมันนี่ล่ะบ่ให้เมาดอก
น้องกินได้หมดแหละแต่พี่ห่วงกิน เออไม่ต้องมาเว้า น้องก็กินได้ แต่พี่ห่วงน้องกิน
น้องกินไม่ได้
อืม
ปลูกข้าวโพดว่าแล้วอยู่
นกแก้ว
ว่าสิเอิ้นยายแม่ไปปลูกซอยมันนานแล้ว
อุ้ยแดดแม่เจ้าเห็นบ่จะบ่เหย้าแดดติ
มันเหลืออยู่ค่อยหนึง
เอาแล้วไปใส่เหรอหืม
ผู้ใด
เนี่ยแม่
เอาคือยายตาคือเก็บมาแล้ว
คุณแม่
แล้วไปเก็บใส่บันคนละต้น
อันเก็บทิมแม่เก็บทิมแม่หลายคักวะอันนี้งามงามอยู่หน้าบ้านน่ะนะอยู่อันมันบังอัน
โอ้ยให้ยังไงจังสีเอขึ้นเนาะหันสีกไปแดก
มันบังอันนั้นแหม
ขึ้นไปไม่รถ
พูดเด้อ
บังโซลาร์เซลล์ข่อยแม่ข่อยเอาโซไอ้แผงโซลาร์เซลล์
ในในพุ่นบ่แดกพุ่นน่ะ
เออ
เคยกินปลายสัก
โอ้ยข้าวเหนียว
เดี๋ยว
ตัวเจ้า
โอ้ยข้าวเหนียวกับเม็ดพริกสด
นะ อืม
กินกับข้าวเหนียวสิ
ยันเอบ่ขึ้นนะ
กินบ่ได้ปวดแขว
อิ
เอเอาละ
มัน
หยังเอมัน เออิหยังเอ
เอแปลว่าแตง
อืมแดง
เอบังไฟเคยได้ยินบ่ที่เขาไปลาวเวียง
เออ
บ้านบ้านบ้านอัน
ก็เอก็แต่งล่ะแต่ว่าเอปลาแดกนี่เอจั่งใดว่าซั่นว่ะ
เออ
เอคน
สีกประแดกเอคนคนสีกประแดกเอเพศบ่ขึ้นแต่งตัวบ่ขึ้นนะเขาเอิ้นคำโบราณนะว่าเอบ่ขึ้น
เออ
อืม
สิประเด็น
ไม่ไงแม่คือตลกแท้
เออ ไปเก็บนำกันน่ะคือหายมิดหาย ไป
แล้วไปสนใด
ต้นบ้านต้น
กัดเลย
คือสิไปเก็บอยู่บ้านยายหงอกพู้นบ่
แซ่บบ่ครับแซ่บบ่เมียงค่ะ
โอ้ยเนาะ
โอ้มัน
เป็นหยัง
มันเผ็ดแสบท้อง
เอ้ยตอนปลาแดกนี่
แต่ว่าก็แซ่บนะ
อืม
บ่เผ็ดก็บ่เจ็บเนาะ
สะใจ
มันอันตำบ่เผ็ด
เนี่ย
เพราะมันเป็นเป็นอื่น
น้องกินบ่ได้อืมฮะ
แก้วเอาขนมมาแบ่งแม่พิมพ์มั่งเออเร็วแม่พิมพ์อยาก
พูดแล้ว ไม่ ไม่
ไม่
อืม
ทำไมอ่ะอ้าวมันไม่มีแล้วได้ยังไงนะเต็มถุงอยู่
มันมีแล้ว
อืมอืม
อ้าว
ไม่ไม่ไม่
ไปเอากล้วยมาอีกเด้อเนี่ยบ่พอดอกเนี่ย
อืม
อื้อหือกินให้มันเบิดกันแน่
พอแล้วกินให้หมดก่อน
มันอยู่คาต้นไหม
อืม
ต้นนี้
ขนมเต็มถุงอยู่ไม่ไม่ไม่ได้ไง
อันเด้คนคนคน กล้วยอ่อนไปแก่
โอ้ย
จะไปทางสุกแล้วกัน
แกก็นอนเจาะ
มีแขวเงี้ยงเดียวมายำอันนี้แล้วเจ็บ
จำเป็นปอบ
ผู้ใดผู้ใดเป็นเผ็ดๆว่าพุ่นเด้อกล้วยอยู่ในเคียพุ่นเด้อ
กูจะเป็นปอบ
กล้วย
บ่จำเป็นปอบ
กล้วยสุก
ว่าไปใช่นี่เชียงรายผมไปนี่ไอ้นี่เชียงราย
ไปกับลุงเจิดเมื่อเอ้ยไปกับลุงสมใจเมื่อวานเนี่ยหมุนหมุนหมุน
สิมาเว้าอิหยังว่าติ
มันไม่ใช่นี่
เป็นแห้งเป็นแห้งว่าซั่น <laughs> เอ้า
อืม
ยกขนม
เว้าแบบสำเนียงไทยอุบลตัวนี้น่ะ <laughs> เมือเรือน <laughs> บ่แม่นเมียเรือนเด้
อืมบอกว่าอันนั้นถ้าว่าซั่นมันคือไทยภูมิชัยภูมิ ถ้าว่าเมื่อ
บ่น้อง
อันอันจะบอกนี่มันได้อุบล
เออ เมือเรือน
เออถ้านั้นนั่นแม่นไทยอุบลนั่น
เออ
ถ้าไปไปมามานั่นน่ะนั่นมันชัยภูมิ
อืม
แถวเมียงขอนแก่น
เฮาเฮาว่าจั่งใดซั้นก็เมียเเฮียนเมียเฮียน
อุดร ไปเฮียนธรรมดา
เอาไอ้ของคือแล้วไว้
ติดกับไทยอุบลเด้
บางคนก็เมียเฮียนตัวถ้าไทยศรีสะเกษเด้
โอ้ยไทยสิเฮ็ดเขาโอ้ยบ่ไปดอกหน้าน่ะ
ไปบ่ไป
บ่ไปบ่ไป
แต่ก่อนมันยังพาไปบ่
บ่ไปพาคนเดียว เราเรียนหนังสือ
ตายบ่เป็นมีแต่ใต้
โอ้ยจะมาเว้าเถอะกูบ่กินดอก
มีแต่ใต้
กูบ่กินกูกินบ่แซ่บ
ไปพาไปบอกคุณมูเนาะ
ไปพามันไปเรียนหนังสือได้กี่ก็บอกคือกันล่ะ
เอาคามาไม่ใช่สิเลยไปทั้งน้ำมูติ
อืม
บ่ไปบ่
มาหามาใส่คือหวาน
บ่ขามสม
มันเอาบักขามหวานเนี่ยอีพิมพ์มา
เอาบ่ได้ซิมก่อนติบ่ได้ซิมก่อนบ่เอาใส่ปากกาหวานบัดนี้
เลือดไหล
หวานยำถึงเรื่องมะขามหวาน
แซ่บอยู่ด้วยล่ะ
บีบมะนาวมะนาวใส่
บอกว่าหน่วยใหญ่ๆยาวๆน่ะบักขามส้มติดเลยล่ะบักขามนั่นส้มนั่นน่ะ
โอ้ใส่ตอนปลาขามหวานมานี่แม่
มันออกมาผิดนี่หรอ
ไปบางน้ำไปด้วย
โอ้ย
มาบายเขาจ้ะ
ห่อบักขามห่อบักขามส้มนั่นส้มบักขามอันนั้นแม่บักขามใหญ่หน่วยใหญ่แม่บักขามส้มแม่
มาส่วนเนาะ
อืม
ใส่ละ
แม่นหมูแดงใส่
แม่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 ใส่จังแซ่บ
ไม่ได้ไปต่อยแล้ว
ใส่แม่มดแดงมาติ
แม่มดแดงนี่หน้าบ้านบ่หยุ่มลงมาใส่
อันเดียว
ใส่
อยู่ต้นหูกระจงอันนี้ห้างทออีหยังนี่ตัว
โอ้ยหมดแล้ว
โอ้ไปเก็บอีหยังคักแน่แต่เนาะยายแม่นี่แม่ก็จุดกินซีมือจังมา
สไตล์นะ
ย่างมากระดกกระเดกอยู่ของอินอิ่มแล้วเพิ่งจะมา
โอ้ยเขาติดมั้ยบ่เป็นไล่โทรศัพท์น้ำบ่
ไปเก็บมะยมรูดโทรศัพท์นะ
เป็นบ่เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปรูดโทรศัพท์อยู่
มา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 
ดอกแล้วบ่ได้เอาไปน้ำได้ล่ะ โอ้เราได้แต่ใบอ่อน
กินเมียงกินเมียงกินเมียง
อ้าวแม่พิมพ์ล่ะแม่พิมพ์มา
เมียงคาเมียงตะไคร้
เออลำเอียง
คือไปเก็บอยู่ไสโดนแต่ยายแม่ โอ้
บ้านยังหอก
ๆเก็บแต่ยอดมันไว้ติ
ล้างก่อนแล้วล้างแล้ว
เอาเอาเอากินมันเปิดเถอะบาผักหลายคัก
ต้องให้ใครกินด้วยถ้าไม่ให้ขนมอ่ะ ต้องมาเลย
ผักเยอะแยะผักเยอะแยะผักเยอะแยะ
มาสองอันคนละอันให้น้องเอาให้น้องก่อนให้น้องด้วยอันนึง
แซ่บอยู่
อย่างนี้สิ
แต่พ่อมันบ่ค่อยสมปานใดเนาะ
มะขามหวาน
ใส่บักขามหวาน
ลองใส่รถเลย
อืม
เอ็ดกระยานเดี๋ยวมา
ป้าผู้ใดเห็นลงเฟซไปยา
ปานนั้นบ้านจะกินแปดบ้านจะกินแปดบ้านนั้นกินซ้ำนี่มันจะกินบ่จบ
อืม
เออ
เมี่ยงเนาะ
หลาย
บ่เคยคืนบ่เคยหยังวะนี่วะ
เก็บไว้เด้อเนี่ย
เคอขึ้นต้องตำปีกล้วย
อันหนึ่งคนเก่ง
โยกเผ็ดเผ็ด
คนเก่งเลย
กล้วยเก็บเผ็ดไว้ยาย
ใส่ถ้วยใส่ตู้เย็นเก็บไว้กินหลายมื้อ
อาจารย์เราเอาไปกินดำนามื้ออื่นใส่ถุงมัดปาก
นี่บ่เป็นหยัง
อ่ะอ่ะ
มื้ออื่นเราไปกินดำนายายแมว
บ่เคยจงจักอย่างเอาไหนก่อน
นี่ละทั้งหมด
อ่ะ
ใส่ถุง ไปกินดำนา
สองอันเหรอ
ไปไว้ยายแม่
ดำนาไทยมื้ออื่น
สองอันเหรอเก็บเขียวโอ้ยมันเก่ง
เขาจะบ้านเป็นผาแล้ว
จับน้องจับน้องจับ
เป็นผาหาเบิ่งปลา
เออ
ไม่ได้ไปมื้อนี้ดำนาน่ะเขาพูดถึงมื้ออื่น
ก้อยไปปัวพด
มื้อนี้นะกันลาถึงมื้อ
สองแม่บ่อร่อยแม่เอาสามร้อยมาให้หนูซื้อน้ำมันอยู่ได้หลาย
อยากได้มาบอกปลาไหลปลาไหลซื้อให้
ประเด็กเขา
เจ้าของซื้อบอกเป็น
อันนี้เขามาให้แล้วว่าจัดการอยู่
ใบบุญยมใบบุญยมก็ใบอันอันมีอะไรแซ่บใช่ป่ะ
ใบมะยมแซ่บกว่า
เจ้าอยากได้อีหยังแน่นี่สนอก
ใบบักหมี่มันคือมันหวาน
มันต้องใบบักมี่อ่อนๆมันแซ่บ
นี่มันก็อ้วนล่ะดิ
มันออกมันยำ
ว่ามันต้องเป็นห่ำมันแม่ห่ำมันน้อยๆอะมันแซ่บเออ
แค้นมันแค้น
ทำไงมันแก่
ไปยายอยู่
พุ่นอันหมากแค่นั้นก็แซ่บ
เออ นี่เด้ นี่เด้ไปเบิดอะตินี่ไหม
หมากแค่นั้นก็แซ่บ
อืมมาแค่ก็แซ่บ
เอาปุ๋ยมาให้เจ้าเด้อ
เอา
ใบมันเก็บเบิด
โอ้ยปุ๋ยก็บ่ได้เอามาใส่หนีพ่อใหญ่ไก่อยู่น่ะนอนแองแมงอยู่เฮียนนั่น
สรุปมารวด
มันไม่เคยไปจมคือรถต้อยข่อยมา
อ่ะอ่ะอ่ะ
ใส่รถมา.